สู กู ตัวกูเองเด้ กูเกิดมาก็ห้าสิบสี่ปีแล้ว ชีวิตของของกูบ่รู้ว่าสิตุยเมื่อไหร่เนาะพี่น้อง แต่ว่าชีวิตที่เหลือนี่เห็นบ่ เห็นชาวไทย เห็นพี่น้องป้องปายเขาเจ้าทุกข์ยากลำบาก อยู่กันก็สู้รบสงคราม กูก็บ่คิดดอกว่าชีวิตของกูนี่จะเกิดมาแล้วมาเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยได้หลายหลายอย่าง แผ่นดินไหว น้ำท่วม อั่น นู่นนี่นั่นสงครามเนาะ เจอ เหลืออยู่อย่างเดียวพี่น้อง คือบ่ทันเห็นหิมะตกในประเทศไทย แต่ตอนนี้ชีวิตกูน่ะ ชีวิตของกูเด้อ กูเบิ่ง กูรักชาติ กูรักคนไทย ขอใช้คำว่าพ่อ อ่า ภาษาพ่อขุนรามคำแหงนะ กูมึง เพราะว่านั่นคือมันเป็นตัว ตัวตนของ ของกูหรือของยายอ้อยมาแล้วในเพจ ตอนนี้เดะ กูก็อยากไปช่วยเขา ช่วยหยังก็ได้ที่กูช่วยได้ เป็นกำลัง เป็นกองหนุน เป็นนู่นนี่นั่นเนาะ ตอนเนี้ย ตอนนี้กูมีสองมือสองแขน มีร่างกายที่อาจจะตุ้ยนุ้ย แต่ว่ากูเฮ็ดได้ แต่ว่ากูไปบ่ กูอยากไปมาก กูอยากไปช่วย คือกู กูถนัด ตัวกูเองเดะ กูถนัดในการทำอาหาร กูอยากไปช่วย อยากไปเป็นเฮ็ดกับคงกับข้าวเนาะ ไผสิคิดคือกูกูบ่รู้เดะ ไผสิคิดหรือบ่คิดคือกูก็บ่ กูอยากไปแรงแรงพี่น้อง กูอยากไปแรง กูอยากไปเฮ็ดคุณงามความดีให้ประเทศชาติว่าอย่างน้อยน้อยกูก็เป็นกองหนุนเนาะ แต่ว่าพี่น้อง ข้อย ข้อยขาดปัจจัย ขาดทุนทรัพย์ ขาดทุน สิ่งอื่น หม้อแหกแต่กะโป เป็นกระทะ เป็นหม้อหุงข้าว เป็นเครื่องครัวของข้อยมีครบ แก๊สเก๊สข้อยมีครบ แต่ข้อยไปเนาะ พี่น้องการเดินทางมันก็ต้อง อั่น มีค่าน้ำมูกน้ำมัน ถ้าบางคนเห็นว่ามึงมาลงคลิปไปเนี่ย มึงอยากได้นู่นนี่นั่นบ่ กับปัจจัย ถามว่าเอาจริงๆเด้อทุกคน ถ้าข้อยร้องขอไปกับ เอฟ ซี ของข้อยน่ะ เขาก็ช่วยเดะ แต่ว่าข้อยนั่น อืม ข้อยคืออยากถูกหวยรวยเบอร์แท้ อีหลี ข้อยอยากเฮ็ดคุณงามความดีไว้กับประเทศชาติว่าอย่างน้อยน้อยมีจารึกคนไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง โอ้ ยายอ้อยมาช่วยตั่วนี่ นั่นนะ คือความคิดของข้อย เพราะว่าชีวิตคนเรานี่บ่รู้ว่ามื้อใดเราสิตุยหรือเราสิไปดอกพี่น้อง สิ่งอย่างน้อยน้อยสิ่งที่เราสิเฮ็ดได้ใน ในภพภูมิที่เราเกิดมาตอนนี้ คือคุณงามความดีกับสิ่งที่เราถนัด ข้อยอาจจะเป็นคนตัวใหญ่ใหญ่แต่สิ่งเล็กเล็กอยู่ใน อ่า ประวัติศาสตร์ของ ของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ยังมีข้อยไปเป็นกองหนุน ไปเป็นแม่ อ่า ไปเป็น เขาเอิ้นแม่ทัพเสบียงเนาะ เขาเอิ้นว่าเสบียง อ่า การทำอาหารบ่ว่าจะให้แนวหน้า บ่ว่าจะให้ประชาชนที่เขาเจ้าเดือดร้อน ถามว่าประชาชนอยู่หั้น ถามว่ามี มีรัฐบาลหรือมีประชาชนหลายหลายจังหวัดนี่ เข้าไปช่วยเหลือให้เขามีเสบียง มีอยู่มีกินได้ เขามาช่วยเฮ็ดได้บ่ เขามาช่วยเฮ็ดได้อยู่ แต่พี่น้องต้องเข้าใจว่าคนเราน่ะ มันเจอปัญหาอยู่ตรงนั้น มันบ่มีกะจิตกะใจดอก มันมีแต่คือคน คือเรานี่ที่อยู่ต่างจังหวัดที่บ่ได้ไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนที่ต้องหนีออกจากบ้านเรือนที่เรารัก เราสร้าง เราหยังขึ้นมา พี่น้อง ข้อยเบิ่งนี่ นี่ ตา ตาข้างขวาข้อยนี่ ตื่นเช้ามาพี่น้อง ข้อยมองบ่เห็นเลย ข้อยเลื่อนฟีด ข้อย ข้อยเบิ่ง ข้อยจนแบบ ข้อยใจ ข้อยใจนักสู้ แต่ว่าข้อยไปเป็นแนวหน้าบ่ได้ เพราะว่าหยัง ข้อยอายุปานนี้ อยาก ข้อยอยากอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังของการที่แบบได้ช่วย ได้ช่วย อ่า ส่งเสบียงนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าข้อยก็บ่มีทุนทรัพย์ ข้อยบ่ได้จน ข้อยบ่ได้รวย แต่ว่าข้อยใจ ข้อยใจพร้อม ข้อยมีรถ ข้อยมีเครื่องครัวของข้อยพร้อมที่จะไปเฮ็ด แต่ข้อยบ่มีหน่วยสนับสนุนพี่น้อง ข้อยอยากไปหลาย ข้อยเบิ่งเนี่ย ข้อยเบิ่งข่าวเบิ่งหยังเนาะ มันก็มีน่ะ อ่า ประเทศไทยเรามีเจ็ดสิบกว่าจังหวัด แต่ว่าไผก็ไปได้ล่ะพี่น้อง ไผก็คิดคือข้อยนี่แหละ อยากไป อยากไปช่วย อยากไปเป็นส่วนคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่อยากไปช่วยพี่น้อง แต่ว่าด้วยเนาะ เรา เรามีกำลัง เรามีจิตใจ แต่เราก็ด้วยปัจจัยของเรา เศรษฐกิจแบบนี้ ข้าวยะ ข้าวยากหมากแพง เขาเอิ้นว่าข้าวยากหมากแพงเนาะ ทางเหนือเราก็น่านน้ำท่วม ต้องมาเจอวิกฤตหยังหลายหลายอย่าง โดยภาคที่ข้อยอยู่นี่คือพิษณุโลกนี่ ตอนนี้พวกข้อยต้องรอต้อนรับน้ำท่วม ข้าวก็ราคาแค่นี้ ทุกคนตอนนี้แถว แถว แถวบ้านข้อยหรือภาคข้อยนะ ต้อง ต้องรอหลั่งน้ำตากับการสูญเสียการลงทุนการทำข้าว ทำนาข้าวน้ำท่วม เก็บผลผลิตไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะปีนี้น้ำมาเร็ว ปกติเนี่ย ปกตินะอย่างมากนะ อย่างมากเลย ทุกคนจะได้เก็บเกี่ยวสิงหา สิงหากันยา กันยานี่คือเก็บเกี่ยวให้เสร็จ น้อยคนที่จะน้ำท่วม น้อยคน เพราะว่าพื้นที่ที่แถวเนี้ยเขารู้แล้วว่าน้ำจะเข้าตอนไหน แต่ปีนี้น้ำมาเร็ว พอน้ำมาเร็วข้าวเกวียนเท่าไหร่ ถ้าข้าวเกวียนละห้าพัน ทุกคนเป็นหนี้ รอหลั่งน้ำตา แต่ก็ต้องยอมรับสภาพ ยอมรับกับภัยพิบัติธรรมชาติที่มันมาเร็วเนาะ ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ข้อยบ่คิดเดะ ข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิต้องมาอยู่ในยุคนี้สมัยนี้ แต่ก่อนที่ข้อยจะตุย ข้อยก็อยากมีคุณงามความดีในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ ของชาว เป็นคนไทยคนหนึ่งที่รักชาติ กูสิเฮ็ดหยัง ช่วยเหลือหยังเขาได้ ผู้ใดเห็นคลิปนี้อยากให้ยายอ้อยไปเป็นแรงหนุน ซัพพอร์ต คือเอาเครื่องครัวเราไปแล้วผู้ใดสิซัพพอร์ตในการอยากให้เฮ็ดอาหาร อยากให้ไปเปิดโรงครัว อยากไปเปิดเฮ็ด ยายอ้อยอยากไป อยากไป อยากไปมาก แต่ยายอ้อยบ่มีผู้สนับสนุน ยาย ถ้ายายอ้อยพูดน่ะ ยายอ้อยพูดไปน่ะ มันก็ต้องมี แต่เราคือ มันคือขอทานพี่น้องเข้าใจบ่ ความคิดของข้อยบ่คือผู้อื่น ตอนข้อยอยากถูกหวย ตอนนี้วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด เนาะพี่น้อง สาธุ ข้อยสิซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ใบหนึ่งสองใบ ข้อยอยากถูกพี่น้อง ข้อยอยากไปเฮ็ด ข้อยอยากไปเฮ็ด ข้อยอยากไปสร้างประวัติศาสตร์ว่า ข้อยก็ได้ไป ข้อยก็เป็นคนคนหนึ่ง ที่ได้ไปเป็นกองหนุน กองหนุนเสบียงนะ คนอยู่หั้นถามว่าแถวละแวกนั้นเขาเฮ็ดได้บ่ เขาเฮ็ดได้ แต่เขาบ่มีกะจิตกะใจพี่น้อง เขาห่วงบ้าน ห่วงสัตว์เลี้ยง ห่วงหยังของเขาต่างต่างนานา เราเข้าใจเดะ คือเราเฮ็ดนานี่ตอนนี้ ตอนนี้คนพื้นถิ่นนี่เขา เขาทำนา เขาต้องการผลผลิตให้มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ข้าวราคาไม่ต้องสูง อยู่แค่แปดพันเขาก็อยู่ได้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้รอรับสภาพคือเป็นหนี้เพิ่ม ได้แต่สงสารแต่ทำยังไงไม่ได้ ทำไงก็ไม่ได้ คือรอรับสภาพ คนไทยเราจะมีกินมีใช้ ใช่ อย่างน้อยๆเนี่ยข้าว ข้าวที่เรากินเนี่ยระดับกินอาหารทุกมื้อเนี่ย อย่างน้อยๆนะฝากถึงรัฐบาล ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นนายกหรือสมัยไหนก็ช่าง ข้าวน่ะอยู่ได้แค่เกวียนละ แปดพัน เขาก็ยังมีกำไรนิดๆหน่อยๆ แต่ตอนนี้ปุ๋ยลูกละ หนึ่งพัน กว่าบาท จากยายอ้อยเคยเห็นทำนามานะ ตั้งแต่ได้มีปุ๋ยเคมีออกมานะ ซื้อตั้งแต่ลูกละร้อยกว่าบาท ตอนนี้พันกว่าบาท ชาวนาอยู่ไม่ได้จ้ะ ชาวนาอยู่ไม่ได้ ฝากด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากถึงรัฐบาล ช่วย ช่วยคนไทยเรา อย่างที่ท่านได้พูด เราจะมีกินมีใช้ตลอดไป สวัสดีค่ะ